นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการ ทหารตำรวจและประชาชนจิตอาสากว่า 500 คน ร่วมเก็บผักตบชวาและวัชพืช บริเวณคลองสายบัว ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ปรับน้ำเน่าเสียด้วยการใช้ EM Ball ในการฟื้นฟูสภาพน้ำ รวมถึงการกวาดขยะและใบไม้ บริเวณวัดคลองสายบัว ในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566 ส่วนที่แหล่งสมาคมหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี พลโทณัฐวุฒิ นาคนคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ นำข้าราชการกำลังพลจากหน่วยขึ้นตรงในพื้นที่ สมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบก คณะครูนักเรียน โรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์ ค่ายนารายณ์ศึกษา ร่วมประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะ ถวายราชสดุดี ถวายพระพรชัยมงคล และถวายสัตย์ปฏิญาณต่อเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมทั้งร่วมกันขับร้องบทเพลงสรรเสริญพระบารมี สดุดีจอมราชา เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 71 พรรษา และที่ค่ายภูมิพลจังหวัดลพบุรีพลตรีนพสิทธิ์คงชินศาสตร์ทิติ ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ เป็นประธานในพิธีมอบถุงยางชีพเพื่อการศึกษาจำนวน 150 ถุง และจักรยานสานฝันปันสุขจำนวน 10 คัน ให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกระเทียม ราชดำริบำรุง ซึ่งเป็นโรงเรียนในเครือข่าย โครงการทหารพันดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ในพื้นที่ตำบลโคกกระเทียม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีจำนวน 150 คน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566